Five, four, three, two, one.
จังหวัดมุกดาหารถือได้ว่าเป็นจังหวัดที่มีการพัฒนาแบบก้าวกระโดด ทำให้การดำรงชีวิตของประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารได้มีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัย และในปัจจุบันอาชญากรรมเกี่ยวกับชีวิตและทรัพย์สินได้มีการพัฒนาควบคู่ไปกับความเจริญของสังคมและเทคโนโลยี เพราะผลของการกระทำของบุคคลในสังคมนั่นเอง สังคมยิ่งมีความเจริญมากเท่าใด อาชญากรรมก็จะเจริญเติบโตมากขึ้นเป็นเงาตามตัว และส่งผลกระทบต่อสังคมในหลายด้าน การป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมจึงต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย และที่สำคัญที่สุดก็คือ จะต้องได้รับความร่วมมือจากประชาชนเป็นอย่างดี เป็นหลักการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม ซึ่งจะได้ผลและก่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยในสังคมได้ ตำรวจผู้รับใช้ชุมชน หรือ Community Policing เป็นหน่วยงานหลักที่มีภารกิจในการควบคุม แก้ไขปัญหาอาชญากรรม รักษาความสงบเรียบร้อย สร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดจนให้บริการประชาชน ป้องกัน ปราบปราม ด้วยการบังคับใช้กฎหมายโดยเคร่งครัด เพื่อลดปัญหาอาชญากรรม ตำรวจภูธรภาคสี่จึงได้ทำการวิเคราะห์สภาพปัญหา และศึกษาแนวความคิด ทฤษฎีในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมที่เป็นมาตรฐานสากล สถานีตำรวจภูธรเมืองมุกดาหาร โดยพันตำรวจเอกอุกฤษทรงชัยสงวน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองมุกดาหาร จึงได้ดำเนินการตามนโยบายตำรวจภูธรภาคสี่ จัดโครงการตำรวจผู้รับใช้ชุมชนแก้วกินรี เพื่อเสริมสร้างให้ชุมชน มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ปลอดภัยจากยาเสพติด ปรับเปลี่ยนทัศนคติของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ให้เป็นตำรวจผู้รับใช้ชุมชน ลดความหวาดระแวงระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับประชาชน สร้างฐานมวลชนให้เข้มแข็ง มีความสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานอื่น บูรณาการชุมชน แผนงานชุมชนของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปคลุกคลีกับชาวบ้าน เพื่อเรียนรู้หลักการ จดบันทึกด้วยการทำวิจัยเชิงสำรวจและศึกษาข้อมูลอาชญากรรม และรวบรวมรายละเอียดสภาพแวดล้อม ความเป็นมาของชุมชน เพื่อวางแผนแก้ปัญหาอาชญากรรม ซึ่งเป็นการทำงานแบบเข้าถึงชาวบ้าน และในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พลตำรวจตรีจตุพล ปานรักษา รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ ได้เดินทางมาเป็นประธาน เปิดโครงการตำรวจผู้รับใช้ชุมชน หรือ Police Provincial Legion for Community Policing และเปิดที่ทำการตำรวจผู้รับใช้ชุมชนที่ชุมชนแก้วกินรี เพื่อเสริมสร้างให้ชุมชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ปลอดภัยจากยาเสพติด ลดความหวาดระแวง ระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับประชาชน สร้างฐานมวลชนให้เข้มแข็ง มีความสัมพันธ์อันดีกับประชาชนและหน่วยงานอื่น
สำหรับโครงการตำรวจผู้รับใช้ชุมชนหรือ ซี พี โอ สถานีตำรวจภูธรเมืองมุกดาหารนั้น โครงการนี้เป็นโครงการของตำรวจภูธรภาคสี่ซึ่งมีวัตถุประสงค์ให้ ตำรวจเราไปฝังตัวอยู่ในชุมชน ไปสร้างความ เข้มแข็ง ลดความหวาดระแวงระหว่างข้าราชการตำรวจและพี่น้องประชาชน เมื่อมีปัญหาชุมชนจะต้องนำปัญหาขึ้นมา เข้าร่วมที่ประชุม โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้รับใช้ชุมชนหรือ ซี พี โอ ของเราเนี่ยเป็นผู้ประสานงาน วัตถุประสงค์ของโครงการนี้ก็คือว่าเพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีความแข็งแรง มีความเข้มแข็ง สามารถแก้ปัญหาในตัวของตัวเองได้ โดยมีตำรวจเป็นผู้ประสานงาน และในอนาคตเมื่อตำรวจ เราออกจากชุมชนไปแล้วเนี่ยเขาจะได้แก้ปัญหาของตัวเขาเองได้ครับ
ดาบตำรวจสุเทียน ทองโสม เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้รับใช้ชุมชนแก้วกินรี ยอมรับว่าการลงไปฝังตัวในชุมชนจะสร้างความไว้วางใจให้แก่ชาวบ้าน แรกๆจะเข้าไปร่วมงานประเพณีและกิจกรรมต่างๆ และด้วยความที่เป็นคนในพื้นที่อยู่แล้ว ชาวบ้านรุ่นเก่าๆ ก็จะคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ก็ค่อยไปทำความเข้าใจกับชาวบ้านรุ่นใหม่ๆเพิ่มเติม จากการที่ลงมาฝังตัวในชุมชนมาสักระยะหนึ่งนั้น สิ่งที่ได้คือความร่วมมือจากชาวบ้าน และชาวบ้านไม่ปฏิเสธในการให้ข้อมูลเบาะแสต่อตำรวจมากขึ้น ซึ่งที่ทำการใหม่นี้จะเป็นเสมือนจุดพัก มีอินเทอร์เน็ตระบบ ไวไฟ ไว้บริการชาวบ้าน นักเรียน นักศึกษา มีโต๊ะไว้สำหรับมานั่งคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ทำความเข้าใจพูดคุยกับชาวบ้าน ซึ่งการลงมาทำงานในชุมชนแบบนี้ต้องมีความเสียสละ แต่ทำแล้วมีประโยชน์ต่อสังคมจริงๆ ถึงแม้ว่าตอนแรกชาวบ้านจะไม่ไว้ใจเรา แต่เราก็ทำหน้าที่ช่วยเหลือเขาในสถานการณ์ต่างๆ รับฟังปัญหาจนเขาไว้วางใจเรามากขึ้น ส่วนมุมมองของชาวบ้านต่อตำรวจรับใช้ชุมชน พวกเขาต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า การที่ชุมชนของพวกเขามีตำรวจผู้รับใช้ชุมชนอยู่ ช่วยทำให้ชุมชนเข้มแข็ง เป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงาม และปลอดจากอาชญากรรม ยาเสพติดมากขึ้น
ผมนายประทีปโรจนพงศ์ซึ่งอยู่ในเขตรับผิดชอบของโครงการ ตำรวจ ชุมชน นับเป็นโครงการที่ดีเกิดผลประโยชน์ในทางที่ทำให้ชุมชนได้รับความอบอุ่น ได้รับความสบายใจ ได้รับการแก้ไข แล้วก็ป้องกันปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นเป็นในเรื่องของโรงเรียนก็ในเรื่องของนักเรียน นะมีความอบอุ่นครูมี ความสบายใจที่นักเรียนไม่สามารถที่จะออกไป ทำตนเหมือนกับที่เคยปฏิบัติมาตำรวจ ก็ช่วยดูแลช่วยแก้ไขไม่ว่าจะไปเล่นเกมทีนี้โดยเฉพาะปัญหาอาชญากรรมก็ไม่มี ปัญหาการเที่ยวเตร่นักเรียนหรือว่าเด็กวัยรุ่นก็ไม่มีปัญหาเรื่องยาเสพติดในเขตของชุมชนที่ตำรวจมาอยู่นี้ก็ ไม่มีถึงมีก็ แทบจะไม่เห็นเลยตำรวจอยู่ที่ไหนประชาชนอุ่นใจที่นั่นเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเนี่ยที่คือการที่ได้ลงสู่ของการปฏิบัติจริงนะผมจะคิดว่านับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะต่อการที่จะช่วยป้องกันแก้ไขปัญหาซึ่งอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ได้เกิดขึ้นแต่เป็นการช่วยชุมชนให้มีความอบอุ่นนะซึ่งจะทำให้เจริญก้าวหน้าตลอดไปครับ
หลังจากที่ ดิฉันได้ ทำงานร่วมกับตำรวจผู้รับใช้ชุมชน หรือเรียกว่า ซี พี โอ เนี่ยนะคะ ได้รับประโยชน์มากมายจากที่เคย อยู่ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่หวาดระแวงมาต่างๆ เดี๋ยวนี้มีความสุขมาก เพราะว่าเรามีคนที่คอยช่วยเหลือเราทั้งสาม สามสี่ท่านนี้นะคะ ถ้าตรงไหนมี น้ำขังหรือว่าไฟฟ้าดับหรืออะไรต่างๆนี้ตำรวจชุมชน ทุกท่านก็ให้ความร่วมมือเขียนโครงการไปให้ หน่วยงานเทศบาลหรือว่าหน่วยงานไฟฟ้ามาช่วย ต้องขอขอบคุณคณะตำรวจผู้รับใช้ชุมชนเป็นอย่างมาก ที่มาดูแลที่มาให้ความอบอุ่นนะคะ ทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
หลักสำคัญของโครงการตำรวจผู้รับใช้ชุมชน คือการส่งเสริมให้ประชาชน ชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาชุมชน เพื่อจะนำไปสู่การเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง และลดความหวาดระแวง ระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับประชาชน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับความร่วมมือจากประชาชนมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีต่อการลดอาชญากรรม
สำหรับตำรวจ ซี พี โอ นะครับหรือว่าตำรวจผู้รับใช้ชุมชนนะครับที่เข้ามามีกิจกรรมในชุมชนแก้วกินรี ซึ่งโรงพยาบาลมุกดาหารก็อยู่ในชุมชนแก้วกินรีนะและตำรวจ ซี พี โอ เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรานะครับ โดยท่าน พันตำรวจเอกอุกฤษนะครับ ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจมุกดาหารเรานะครับ ดาบตำรวจสุเทียนนะครับ ได้เข้าไปในโรงพยาบาล ชี้แจงทำความเข้าใจว่าตำรวจ ซี พี โอ คืออะไรนะครับ จนพวกเราเข้าใจนะครับ แล้วเราก็รับทราบว่าที่เข้ามา ต้องบอกว่าตอนที่เข้ามานะครับ แล้วก็ดำเนินการทำให้ โรงพยาบาลมุกดาหารตื่นตัวนะครับในเรื่องของความปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างแรกเลยนะครับ พื้นที่ต่างๆ ทั้งที่จอดรถนะครับ มอเตอร์ไซค์ต่างๆ ที่เราเป็นห่วง เพราะเคยมีอุบัติการณ์ของรถมอเตอร์ไซค์หายนะครับ เราก็ต้องบอกว่า ซี พี โอ เนี่ยนะครับเข้ามาแล้วก็ทำให้พวกเราอุ่นใจมากขึ้นนะครับ มีความสบายใจและสามารถที่จะทำให้พวกเราทำงานได้อย่างเป็นสุข แล้วก็บริการประชาชนได้อย่างเป็นสุขครับ ขอบคุณครับ
โดยการนำของท่านผู้กำกับนะครับ ก็มีความประทับใจว่าเออเจ้าหน้าที่ได้ได้ได้ฟังปัญหาวันนั้นเลยผมเองก็ก็ได้อยู่ในที่ประชุม แล้วก็มีหลาย ๆ ท่านนะครับนำเสนอปัญหาของชุมชนก็หลังจากที่ว่าเราเสนอไปเกี่ยวกับเรื่องความไม่เรียบร้อยของตลาดราตรีนะครับ การจอดรถการ วางขายสินค้าต่างๆ แล้วก็ไฟฟ้าส่องสว่าง เรื่อง มีพวกเรี่ยรายขอทานเยอะเรื่องความสะอาดเรียบร้อยครับ เราก็ได้ ขอให้ทางไอ้ดาบสุเทียนช่วยแจ้งข่าวนี้ไปถึงเทศบาล ไปถึงไฟฟ้า ไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจต่างๆ ก็ได้รับการประสานงานที่เร็วแล้วก็ดี ดีกว่า
ด้านการส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการป้องกันอาชญากรรม ยาเสพติดในชุมชนแก้วกินรี ตำรวจผู้รับใช้ชุมชนนำอาสาสมัครตำรวจชุมชนเข้ารับการฝึกอบรมโครงการ อบรมอาสาสมัครตำรวจชุมชน ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ของตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร ตำรวจผู้รับใช้ชุมชนมอบหมายภารกิจและแบ่งพื้นที่รับผิดชอบร่วมกับฝ่ายป้องกันภัยเทศบาลเมืองมุกดาหาร ปล่อยแถวอาสาสมัครตำรวจผู้รับใช้ชุมชน ออกตรวจพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองมุกดาหาร เพื่อป้องกันอาชญากรรมในเขตชุมชนเมืองมุกดาหารทุกวัน ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง สี่นาฬิกา โดยมีตำรวจผู้รับใช้ชุมชนเป็นพี่เลี้ยง ตำรวจผู้รับใช้ชุมชนเป็นวิทยากรการเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันอาชญากรรม ยาเสพติด และจราจร ให้กับเครือข่ายแนวร่วม ปฏิบัติการโรงพยาบาลมุกดาหาร หรือรปภ.จำนวน สิบ คน ตำรวจผู้รับใช้ชุมชน อบรมสมาชิกในชุมชนแก้วกินรี โครงการสมาชิกแจ้งข่าวอาชญากรรม เพื่อนบ้านเตือนภัย คณะผู้บริหารโครงการระดับจังหวัดมุกดาหาร โดยพลตำรวจตรีวิทยวัฒน์ บุรณสมภพ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร พร้อมคณะ ลงพื้นที่ชุมชนแก้วกินรี เพื่อรับทราบความคืบหน้าตามโครงการ พร้อมทั้งให้คำแนะนำและแก้ไขปัญหาทุกสองเดือน
เมื่อก่อนนี้ก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันฮะเกี่ยวกับ พวกลักทรัพย์ผมก็เคยเจอมาแล้วแต่ว่า ตอนนี้รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับเห็นว่ามีการตรวจตากันบ่อยที่ฝนตกนะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงตันครับ ก็ยังตันอยู่นะครับ ตรงถนนเส้นหน้าร้านผมแล้วก็ซอยหลังโรงพยาบาลนะ น้ำท่วมเลยครับอันนี้อยากจะฝากท่านให้ช่วยดูแลด้วยแล้วครับเกี่ยวกับเรื่องไฟนะฮะบางทีเขาก็ลืมไม่ได้เปิดให้มันก็มืดนะโดยเฉพาะซอยข้างหลังนี่ฮะผมก็ต้องเปิดไฟเพื่อเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้มันมีความสว่างแต่ว่ามันไม่ได้ตลอดสายครับก็อยากจะให้เพิ่มไฟขึ้นมั่ง โดยเฉพาะตรงตรงไอ้ปากซอยนะผมว่าค่อนข้างจะมืดไปนิดนึง นะครับ ผมก็มีเท่านี้แหละครับ
จากการบริการและแก้ไขปัญหาโครงสร้างพื้นฐานของชุมชน ปัญหาที่เกี่ยวกับวัดในชุมชน ปัญหาที่เกี่ยวกับโรงเรียนในชุมชน การจับกุมปราบปรามอาชญากรรมยาเสพติดในชุมชน การอบรมให้ความรู้ในการเพิ่มประสิทธิภาพ การป้องกันอาชญากรรม ยาเสพติด และการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในชุมชน หน่วยงานราชการในชุมชนแก้วกินรี ตำรวจผู้รับใช้ชุมชนได้ทำประชาคม ติดตามประเมินผล รับฟังความคิดเห็น ชาวบ้านในชุมชนทุกเดือน ผลการทำประชาคม ชาวบ้านในชุมชนแก้วกินรี มีความพึงพอใจที่ตำรวจผู้รับใช้ชุมชน ได้ดำเนินการให้บริการ ปรับปรุงแก้ไข พัฒนาสิ่งแวดล้อม เป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงามขึ้น ส่งผลไปสู่การเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง และลดความหวาดระแวง ระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับประชาชน เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับความร่วมมือจากประชาชนมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีต่อการลดอาชญากรรม
สังคมดี ไม่มีขาย ถ้าอยากได้ ช่วยกันทำ ซี พี โอ สู้